แยกมาสองคน ตอนนี้ผู้ป่วยเป็นลมอยู่ตรงไหนอ่ะ
ส่วนบริเวณด้านนอกตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เริ่มเคลียร์พื้นที่การจราจรบริเวณหน้าอาคารนะครับ
ขึ้นรถไปแล้วยังไม่ทัน นี่ไงมา
ให้อยู่ครับผม
ไม่
ด้านนี้กล้องด้านนี้นะกล้องด้านนี้
ขับรถมา
พี่ครับพี่ครับกล้องด้านนี้
เห็นเปลวหรือเห็นควันพี่
เห็นตอนนี้เห็นตอนที่พี่ออกมาเห็น
ไปชั้น33ครับผม
โอเคพี่เดี๋ยวพูดทีละคนครับพี่พูดตั้งแต่แรกนะครับพี่รับแจ้งเหตุแต่แรกแล้วพี่ขึ้นไปยังไง
ครับผมช่วยเหลือผู้คนที่เป็นโรคหัวใจครับผมแม่บ้านกำลังทำความสะอาดอยู่ชั้นบนครับผมก็เลยเจ้าที่ขอความช่วยเหลือก็เลยผมก็เลยเป็นอาสาคือช่วยผู้ป่วยอยู่ข้างบนครับผม ก็เลยผมไปช่วยมูลนิธิเป็นจิตอาสาครับผมก็เลย
พี่วิ่งวินอยู่แถวนี้อยู่แล้ว
ครับวิ่งอยู่แถวนี้ครับผมก็เลยขึ้นไปช่วยผู้ป่วย2รายครับผม
สองคนเลยครับพี่ขึ้นไปกี่คนครับ
ขึ้นไปคนเดียวครับก็มีเจ้าที่ครับผมมีเจ้าที่ขึ้นไปด้วยครับ ผมก็เลย จิตอาสาก็เลยขอไปพร้อมกับเจ้าที่ครับผม
ตอนขึ้นไปนี่คนเจ็บเขาหมดสติอยู่หรือเปล่าครับหรือว่าพอมีสติ
ผมเหมือนว่าเป็นโรคหัวใจด้วยครับผมอีกคนนึงก็เป็นโรคแบบเหมือนเป็นโรคมะเร็งด้วยครับ
ครับ
ก็เลยผมก็เลยไปช่วยไปอุ้มครับผมก็เลยเรียกรถอาสามาช่วยข้างล่างมารอครับผม
แล้วบรรยากาศภายในชั้นบนนะตอนนี้พี่เข้าไปในกลุ่มควันหนาแน่นขนาดไหน
ก็แน่นครับผมที่ทุกคนเห็นครับผมเป็นกลุ่มไฟกลุ่มควันดำๆครับผมแล้วก็ไฟลังลุกอยู่ข้างบนดาดฟ้าครับ ผมก็เจ้าที่คือให้ผมลงช่วยปานกลางครับผม มีพวกมีแม่บ้านอยู่ชั้นล่างที่นอนขอความช่วยเหลือผมครับผม
พี่
มันอยู่บริเวณไหน
อยู่บนดาดฟ้าครับผมดาดฟ้าครับ
ตึกบีครับตึกบีครับ
ส่วนไหนของดาดฟ้าที่เห็นแล้วตรงไหนมัน
ตรงชั้นตรงลานฮอจอดครับผม
ตึกบี
พี่
วัสดุคืออยู่ข้างบนครับผม เป็นพวก
ก่อสร้างใช่ไหม
มาทำงานอยู่ชั้นบนแล้วเกิดเปลวไฟไหม้ครับ
ตอนพี่ขึ้นไปพี่เห็นสปริงเกอร์ทำงานไหมฮะรถน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ผมไม่ทราบครับตรงนั้นผมไม่ทราบผมช่วยคน ผู้ป่วยครับผมผู้ป่วยกำลังขอความช่วยเหลือครับ
ผู้ป่วยเขาอยู่ในสภาพไหน
สภาพแบบจะหมดสติครับผมหายใจไม่ออกจะหมดสติด้วยครับ
อุปสรรคตอนช่วยเหลือคือกลุ่มควันหรืออะไรพอมองเห็นทางบ้าง
ก็พอเห็นครับผมพอเห็นทางครับผมก็ต้องไปช่วยครับผม พอเห็นฟันแล้วโดนฟันแล้วก็หายใจไม่ออกครับผมเหมือนคนที่เคยได้สังเกตเคยไปผับนะฮะแล้วหายใจไม่ออกหนีตายฮะใช่ครับเหมือนแบบนั้นเลยครับ อยู่ระหว่างประมาณที่
33ครับ
ประมาณชั้นกลางครับผมประมาณชั้นต้น
มีพนักงานทำงานอยู่ไหมครับพี่ข้างบน
ก็มีครับผมมีครับ
มีวันนี้วันอาทิตย์ส่วนใหญ่เป็นแม่บ้านเหรอครับ
เป็นส่วนใหญ่เป็นแม่บ้านพนักงานครับ
ครับผม
ครับผมครับ
เคลียร์หมดแล้วครับทุกชั้นที่มีอยู่นะครับ
ส่วนที่เกิดเหตุส่วนที่มีคาดว่าจะติดตามลิฟต์อะไรใกล้เคียงทุกชั้นแล้ว
อ๋อนะขออนุญาตถามนิดเดียว ท่านนั้นเราใช่ไหมขอสั้นๆนิดเดียวฮะ ขอสั้นๆนิดเดียวฮะมันจะได้รู้ว่าเหตุอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย จะได้สรุปนิดว่าเหตุเป็นยังไงยังไง
ครับผม ก็ เหตุเกิดจาก ครับผมเหตุเกิดจาก ทิ้งขยะ วัสดุก่อสร้าง ชั้นบนสุดนะครับแล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพลังงานก็มีระบบ safety อย่างดีนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการดับโดยรวดเร็วนะครับแล้วก็ที่มี ข่าวว่ามีผู้บาดเจ็บ อะไรเนี้ยไม่มีก็มีแม่บ้านที่ตกใจก็เป็นลมนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราขึ้นไป ช่วยเหลือนะครับแล้วก็ร่างกายไม่สมบูรณ์ก็ อ่อนเพลียก็เป็นลมเท่านั้นเองอย่างอื่นไม่มีครับผม
ครับชั้นบนสุดนี่คือชั้นดาดฟ้าเลยหรือว่าชั้นไหนของตัวอาคารที่เป็นเหตุ
ชั้นบน33
ชั้น33นี่มันเป็นจุดอะไรของ
เรากำลังทางนี้กำลังก่อสร้างอยู่ครับผมแล้วก็อะไรเหตุเกิดจาก วัสดุที่เขาปรับปรุงอาคารอยู่ครับผม
มันไปไหม้ได้ยังไงอะครับผม
รายละเอียดนี้ยังไม่ได้อะไรนะยังไม่สรุปครับผม
มันไม่ได้จากไฟฟ้าลัดวงจร
อ๋ออย่า รอสรุปกันอยู่ครับ
ขั้นตอนจากนี้จะยังไงต่อคะ
นะข้างบนนี้เรียบร้อยหมดแล้วครับผมเพลิงเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับผมไม่มีผลกระทบใดๆครับผม
พื้นที่เสียหายเยอะไหมครับ
ไม่
2 ตารางเมตร ไม่เกิน2 ตาราง
แค่ตรงที่กองวัสดุ
เฉพาะไอ้เป็นขยะของ
ที่เกิดไฟไหม้
ไอ้อะไรนะก่อสร้างเท่านั้นเองครับผมไม่มีเกี่ยวกับโครงสร้างใดๆครับผม
และเบื้องต้นมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีผู้ติดค้างอยู่เราช่วยได้มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อ๋อไม่มีครับก็มีแค่อย่างที่บอกไปมีแม่บ้านซึ่งอะไรตกใจแล้วก็เป็นลมแล้วก็เจ้าหน้าที่ของ ปลอดภัยของที่เนี่ยขึ้นลงไปช่วยไปดูแลอำนวยความสะดวกแล้วเป็นลมร่างกายไม่แข็งแรงเท่านั้นเอง มีสองท่าน
ของปตทใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ตึกนี่คือตึกของบริษัทอะไร
ของกระทรวงพลังงานครับ
ของบริษัทอะไรนะครับที่อยู่ชั้นที่เกิดเหตุ
ผมรายละเอียดยังไม่ได้ดูมาครับผม
ที่ผ่านมาอาคารตรงนี้
ใช่ครับทางเจ้าหน้าที่ของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ร่วมกับทางหน่วยดับเพลิงของกระทรวงมาเราฝึกซ้อมร่วมกันปกติอยู่แล้วครับผม
พื้นที่ที่เกิดเพลิงไหม้เป็นการรีโนเวทตึกหรือเป็นยังไง
ถาม
เขาปรับปรุงครับผมเขาปรับปรุง ครับผม
โอเคครับระหว่างไฟไหม้เนี่ยมันมีตัวที่ช่วยเหลือเรื่องความปลอดภัยเช่นสปริงเกอร์หรืออะไรมาทำงาน
ครับผมมีระบบความปลอดภัยเนี่ยของที่เนี่ยเขาดีที่สุดของประเทศไทยอยู่แล้วครับผมที่นี่ครับ บังเอิญว่าช่วงนี้เขาปรับปรุงอาคารอยู่ก็เลยไหม้ช่วงวัสดุก่อสร้างก็นั่นเอง
เลยทำให้เซ็นเซอร์ของสปริงเกอร์ทำงานไม่
ทำงานอยู่
ทำงานอยู่ใช่ไหม
ทำงานอยู่ครับผม
อุปกรณ์ป้องกันไฟไหม้นี้ทำงานครบ
ก็ถูกต้องครับผมทำงานเรียบร้อยดีครับ ไม่ติดขัดอะไรครับ
สาเหตุขออีกรอบนะครับพอดีบางช่องมาไม่ทันสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้คืออะไร
เรายังไม่ได้สรุปสาเหตุของเพลิงไหม้แต่ว่าดูเบื้องต้นแล้วมันเป็นของเพลิงไหม้จาก วัสดุก่อสร้างครับผม
ซึ่งจะเกิดจากประกายไฟจากการก่อสร้างหรือว่าก้นบุหรี่ก็ยังไม่ทราบ
เรายังไม่ตรวจสอบโดยละเอียดครับ
ต้องรอเจ้าที่ไปตรวจสอบอีกทีหนึง
เบื้องต้นเสียหายชั้นเดียวใช่ไหมครับ
ครับผมเฉพาะจุดที่เพลิง มีวัสดุเท่านั้นเองครับ
ประมาณ2 ตารางเมตรใช่ไหม
ครับผมใช่ครับไม่เยอะ
ต้องยกหัวขึ้น ยกหัวขึ้นเลยครับ
ยกช่วยข้างหน้าข้างหน้า
ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณครับ
เอาคันไหนเนี่ยคันนี้ไปคันนี้ไปคันนี้ไปเอา
พนักงานนะครับบาดเจ็บครับ
เอานี่เปล่านี่เปล่านี่เปล่า
แข่งนี้เลย